I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ออกทะเลไปไกลเทรนต์ทำลายสถิติเสียบอลมากที่สุดต่อเกมของตัวเองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อฤดูกาลที่แล้วเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทำลายสถิติที่น่าเหลือเชื่อมากมายนะครับจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหนึ่งของยุโรป อย่างไรก็ดีนะฮะนับตั้งแต่เขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนผลงานของแข้งดาวรุ่งรายนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ลิเวอร์พูลนะครับกำลังประสบปัญหาอย่างหนักหลังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งในเกมลีกมาถึง 5 เกมติดต่อกันแล้วแถมทำประตูได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นในเกมที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อปลายปี 2020 โดยหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคงหนีไม่พ้นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็กในวัย 22 ปีนะครับที่ฟอร์มกำลังตกอย่างเห็นได้ชัด โดยเมื่อต้นเดือนนะครับในเกมที่หงแดงบุกพ่ายเซาแธมป์ตัน 1-0 เขาก็เพิ่งสร้างสถิติใหม่ให้กับตนเองด้วยการเสียบอลมากถึง 38 ครั้งใน 1 เกม ก่อนในเกมนี้นะพบกับเบอร์ลี่ที่ผลลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ของเจอร์เก้นคล็อปอีกครั้งเจ้าตัวสามารถทำลายสถิติเดิมของตัวเองลงได้ด้วยการเสียบอลมากถึง 39 ครั้งนะครับซึ่งรวมไปถึงการเปิดบอลที่พลาดเป้าจาก open play ไปถึง 18 ครั้งอีกด้วยนะฮะโอ้โห ฟอร์มตกอย่างน่าใจหาย เจอร์เก้นคล็อปแจ้งไม่ได้หาเรื่องชอนไดก่อนเผยปัญหาทีม ไม่ได้เริ่มก่อนเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลประกาศชัดเขาไม่ได้เป็นคนเปิดประเด็นกับชอนไดก่อนพร้อมบอกว่าตอนนี้ทีมของตนทำได้แย่ในการตัดสินใจในการเล่นแต่ละครั้ง เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าตนไม่ได้พยายามหาเรื่องกับชอนไดผู้จัดการทีมเบอร์ลี่ก่อนแน่นอนนะครับหลังจากทั้งคู่มีปากเสียงกันในช่วงพักครึ่งของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หงแดงแพ้ให้กับอีกฝ่าย 0-1 คารังแอนฟิลด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา โดยจังหวะดังกล่าวนะครับจู่ๆฟานไดก็หันไปพูดบางอย่างกับเจอร์เก้นคล็อปแบบหัวเสียจนทำให้กุนซือเยอรมันตอบโต้ไปทันควันพร้อมทั้งตามไปเถียงกับนายใหญ่ของทีมเยือนตรงประตูทางลงสนามอีกด้วยซึ่งทางด้านชอนไดช์ก็ชี้แจงหลังจบเกมไปเลยว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร หลังโดนถามช็อตทะเลาะวิวาทกับฟานไดแล้วนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบว่าแต่เขาไม่พูดถึงมันผมก็จะไม่พูดถึงเหมือนกันเอาเป็นว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างโอเคดีกุนซือเยอรมันกล่าวด้วยว่าปัญหาของทีมตอนนี้ก็คือการตัดสินใจในการเล่นจังหวะต่างๆจริงอยู่ว่านี่ไม่ใช่ช่วงที่เราดวงดีที่สุดแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนิดๆถ้าจะมาโอดครวญว่าเราไม่มีโชคมากเท่าไหร่ในบางจังหวะผมคิดว่าปัญหาของเราคือการตัดสินใจในบางจังหวะที่สำคัญซึ่งการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ผมมอบให้กับพวกเขาและสภาพอารมณ์ของนักเตะในตอนนั้นอย่างเรื่องที่คุณว่าคุณมีความมั่นใจกับการเล่นในพื้นที่แคบๆมากแค่ไหนนะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนอ้างว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มโรดริโก เดพอสนักเตะที่อาจจะเข้ามาทดแทนจินี่ วาเนดุม ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับสายข่าวชื่อดังเรื่องการย้ายทีมจากบิลก็ได้โพสต์ข้อมูลที่น่าสนใจบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่าในตอนนี้มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มโรดริโก เดพอล กองกลางตัวเก่งของทางอูดิเนเซ่ทีมดังในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีและอาจมีการเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทัพในช่วงตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากฟอร์มเข้าตามแมวมองโดยคาดการณ์ว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเดอพอลในตอนนี้นั้นนะครับน่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการหานักเตะที่จะมาแทนที่จอร์จิโน วาเนดุมหลังจากที่มีข่าวลือว่านักเตะน่าจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้เกือบที่จะแน่นอนแล้วนะครับ โดยโรมาโนกล่าวต่อไปว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของเดอพอลมาได้สักพักหนึ่งแล้วหลังนักเตะทำงานกับต้นสังกัดกับอูดิเนเช่ได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้หลังจากที่ย้ายมาจากบาเลนเซียในปี 2016 ด้วยค่าตัวที่สุดถูกเพียง 3 ล้านยูโรเท่านั้น โดยฤดูกาลนี้นะครับเดอพอลลงสนามช่วยทีมอูดิเนเช่ไปแล้ว 18 นัดในศึกกัลโชเซียอิตาลีและเป็นการลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดและอยู่ในสนามครบทุกนาทีโดยไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมเลยโดยเจ้าตัวยิงไปแล้วถึง 4 ลูกและทำได้อีก 2 แอสซิสต์แม้จะมีผลงานฤดูกาลนี้ของอูดิเนเซ่จะไม่ดีนักโดยอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนในศึกกัลโชเซเรียอาแต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเดอพอลก็โดดเด่นและสะดุดตาของทีมแมวมองลิเวอร์พูลอยู่ดี นอกจากนี้ครับเดอะพอลยังได้รับคะแนนเฉลี่ยส่วนตัวนะฮะจากเว็บไซต์ WoSoccer อยู่ที่ 7.39 คะแนนต่อเกมในฤดูกาลนี้โดยสัญญาของเดอะพอลจะหมดอายุในช่วงฤดูร้อนปี 2024 ซึ่งการที่นักเตะเหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ 3 ปีนั้นทำให้อูดิเนเช่มีอำนาจในการต่อรองราคาที่แข็งแกร่งกว่าเพราะเขาไม่จำเป็นต้องรีบขายนักเตะออกจากทีมแต่อย่างใดฉะนั้นทำให้ถูกมองว่าหากลิเวอร์พูลต้องการดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมแบบจริงจังน่าจะต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว โดยปัจจุบันนะครับมูลค่าการคันตลาดของเดอพอลกองกลางสัญชาติอาร์เจนตินาในวัย 26 ปีมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านยูโรแต่ก็เชื่อว่าหากมีการซื้อขายกันจริงๆราคาจะต้องสูงกว่านี้อย่างแน่นอนเนื่องจากนักเตะมีอายุน้อยและยังน่าจะใช้งานได้อีกยาวนานซึ่งนั่นแสดงเห็นว่าเดอะพอลน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ที่ลิเวอร์พูลกำลังเล็งเอาไว้หากพวกเขาต้องเสียจอร์จิโน วายนัลดุมไป หลังจากที่ไวนัลดุมกำลังจะหมดสัญญาและจะย้ายออกจากทีมเพื่อไปซบบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะ เรอัลมาดริดยังถามลิเวอร์พูลว่ายังสนใจเวเนซิอุสจูเนียร์อยู่ไหมหลังมีรายงานว่าซิเนดินซีดานพร้อมโละออกจากทีมเพื่อระดมทุนซื้อคิเลียน เอ็มบัปเป้ มีรายงานจากสื่อในสเปนนะครับว่าณตอนนี้เรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ศึกลาลีกาสเปนกำลังมีความคิดที่จะปล่อยตัวเวเนซิอุสจูเนียร์กองหน้าดาวรุ่งของทีมออกจากถิ่นเบอร์นาบิวแบบถาวร แม้ว่าก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดจะหวงนักเตะรายนี้ยิ่งกว่าไข่ในหินแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังมองหาทางออกอีกแล้วว่า เวเนซิอุสจูเนียร์อาจจะไม่ใช่ยอดกองหน้าแห่งยุคตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ตั้งแต่แรก เพราะฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานั้นไม่ได้เปรี้ยงปร้างตามที่เขาคิดเอาไว้อยากจะให้กองหน้ารายนี้เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับเนย์ม่าร์ โดยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้เรอัลมาดริด พิจารณาเพื่อขอซื้อตัวเวนิซิอุสจูเนียร์มาร่วมทีม แต่ตอนนั้นเรอัลมาดริดได้บอกปัดข้อเสนอของพวกเขาแบบไปไม่ใยดีนะฮะแต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางเซเนดินซีดานผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดกำลังมีความคิดที่จะอยากจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนให้ได้มากที่สุดในการซื้อตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางปารีส โดยเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับย้ายมาจากสโมสรฟลาเมงโกในปี 2018 ในฐานะนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟลาเมงโกในบราซิลด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เขาย้ายทีมพร้อมกับความคาดหวังว่าจะกลายเป็นดาวเด่นในอนาคตให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนเหมือนกับเมสซี่และเนย์ม่าร์โดยที่ผ่านมาแข้งในวัย 20 ปีลงเล่นให้กับมาดริดไปทั้งหมด 92 นัดแต่เขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมในฐานะกองหน้าตัวจริงเท่าไหร่นักและส่วนมากมักจะถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ในยุคของเซเดนิซิดานเป็นผู้จัดการทีม โดยรายงานจากอาร์ตนะครับสื่อยักษ์ใหญ่ในสเปนระบุว่าเป้าหมายสูงสุดเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ด้วยกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ถูกตั้งค่าตัวสูงถึง 150 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยทำให้เรอัลมาดริดจำเป็นจะต้องเตรียมระดมทุนอย่างเร่งด่วนทำให้ตอนนี้เรอัลมาดริดกำลังใช้สื่อช่วยประโคมข่าวว่าเขากำลังเตรียมขายเวนิซิอุสจูเนียร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และการหยั่งเชิงว่าทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลยังมีความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่หรือไม่นะครับโดยคาดกันว่าจากค่าตัวประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market Web ระบุว่าเวนิซิอุสจูเนียร์มีค่าตัวอยู่ประมาณถึง 40 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งราคาตกลงมาจากปีที่แล้วเกือบครึ่งเลยทีเดียวและอีกความเป็นไปได้ถ้าหากลิเวอร์พูลกลับไม่สนใจเวนิซิอุสจูเนียร์จริงๆอีกครั้งหนึ่งจะทำให้พวกเขาหมดคู่แข่งในการแย่งตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปโดยปริยาย โดยทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเนื้อหาของข่าว ก็คือการใช้สื่อของทางเรอัลมาดริดในการหยั่งเชิงว่าถ้าหากพวกเขายอมขายเวนิซิอุสจูเนียร์ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทีมใดสนใจนักเตะรายนี้หรือไม่แต่สำหรับตอนนี้คือลิเวอร์พูลไม่มีความสนใจนักเตะรายนี้แต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 22 มกราคมนะครับ